สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Dollar Boyz Thailand นะครับ ตอนนี้ก็เป็นคืนวัน อังคารนะครับ เป็นคืนวันอังคาร ตอนนี้ก็เลยเที่ยงคืนมาแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วก็กระโดดข้ามไปเป็นวันพุธแล้วแหละ นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ประชาชนชาวอเมริกันเนี่ยก็กำลังรอลุ้นผลเลือกตั้งประธานาธิบดีอยู่เลยนะครับ ระหว่าง โดนัลด์ทรัมป์นะครับกับโจไบเดนนะครับ ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนต่อไปนะครับ จะเป็นโดนัลด์ทรัมป์ที่จะได้ เป็นต่อในสมัยที่ 2 หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นโจไบเดนนะครับ ก็คนอเมริกันเนี่ยก็กำลังลุ้นผลตรงนี้กันอยู่นะครับ ก่อนที่ผลเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับ จะออกมาว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะ มาทำอะไรให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็กะว่าจะทำอะไรที่มันง่าย ๆนะครับ ใช้เวลาไม่นานมากนักนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ที่ผมเข้ามาก็ดึกมากแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตี 2แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอดีว่า ตอนดึกเนี่ยนัด พรรคพวกนะครับ เล่นเกมไว้ด้วยนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะต้องรีบกลับนะครับ ก็เดี๋ยว เพื่อนๆมาติดตามชมกันดูแล้วกันครับ ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรให้เพื่อนๆดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาทำ Spicy Octopus นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะต้องใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีอันดับแรกนะครับ เป็นผักสลัดนะครับ อันนี้จะเป็นผัก Spring Mix นะครับ แตงกวานะครับ แตงกวาเดี๋ยวผมก็จะปอกเปลือกนะครับ แล้วก็จะสไลด์ ให้มันออกมาเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ ก็จะมีมะเขือเทศนะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วอันนี้แล้วแต่ชอบครับ ถ้าใครชอบ ทานมะเขือเทศก็ใส่เยอะๆก็ได้ครับ แต่นี้ผมเอามาแค่นี้นะครับ Octopus นะครับ นี่เป็นหนวดของมันนะฮะ นี่นะครับ ผมไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับถ้าใช้หมดนี้ก็เยอะไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ ในการทำนะครับ มาสโกะครับ เดี๋ยวผมก็จะโรยมาสโกะลงไปด้วยนะครับ สำหรับเมนูนี้เนี่ยเราจะทานกับ กิมจิซอสนะครับ แล้วก็จะมีงานะครับ sesame seed เอาไว้โรย โอเค มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะฮะ ผมขอจัดการกับ แตงกวาก่อนแล้วกันนะครับ เป็นอย่างแรก ก็ปอกเปลือกนะครับ ผมก็จะใช้แตงกวาหนึ่งลูกนะฮะ ผมว่าใส่แตงเยอะๆมันก็อร่อยดีนะครับผมก็ชอบกินแตงกวาอยู่นะครับ ผมว่ามันทานง่ายมันกินง่ายดีนะครับ โอเคเราก็ปอกเปลือกนะครับแล้วก็ผมก็จะตัดหัวตัดท้ายหน่อย โอเคแล้วผมก็จะใช้ตัว สไลด์นะครับ หรือใครถนัดซอยคุณก็ซอยไปแล้วกันถ้าคุณไม่มี อุปกรณ์อันนี้นะครับในการที่จะสไลด์ออกมาให้มันเป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ย คุณก็อาจจะหั่น เป็นชิ้นๆแล้วก็มาซอยเอาก็ได้ครับ แต่ผมก็ใช้นี่เพราะสะดวกดีเพราะผม ก็จะ รีบทำนิดนึงนะครับผมหิวแล้วแล้วก็ดึกแล้วด้วย โอเคผมก็จะสไลด์ เอาเนื้อออกให้หมดนะครับ โอเคได้ละที่เป็น ในส่วนของเม็ดมันนะครับ เราก็ไม่ใช้ นะครับเราไม่กินนะครับ โอเคผมก็จะใช้ นี่ เนื้อแตงนะครับที่ขูดมาได้โหเยอะเลย <laughs> เยอะไปนะ <laughs> แต่โอเคผมชอบครับ ชอบกินแตงกวา ผมก็ จริงๆอ่ะไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้นะแต่ว่าไหนๆผมขูดแล้วก็ขออนุญาตแล้วกันนะครับ ผมก็ขอใส่แตงแบบเยอะๆหน่อยแล้วกันขอใส่หมดนี่เลย แต่ถ้าเพื่อนๆไปทำอ่ะก็ไม่ต้องใส่แตงเยอะขนาดนี้ก็ได้ครับ อันนี้คือถ้าเราทำเมนูที่เราขายลูกค้าเนี่ยจริงๆไม่ได้ใส่เยอะขนาดนี้นะครับในส่วนของแตงกวานะครับแต่นี่โอเคผม อันนี้ผมกินเองนะครับแล้วผมก็ชอบกินแตงกวาอยู่นะครับ ผมก็ใส่ไปเลยทั้งลูกแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียของนะ โอเคต่อไปนะครับผมก็จะ มาแล่ในส่วนของ ปลาหมึกนะครับ Octopus นะครับที่เป็นหนวดๆอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะแล่เป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ผมก็จะตัด ออกเป็นชิ้นนะครับ จริงๆเราไปตัดขายเป็นซูชิก็ได้นะถ้าตัดเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับเราก็ไปปั้นข้าวเป็นซูชิแล้วก็ ใช้เป็นหน้า Octopus อย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมก็จะตัดเป็นชิ้น อย่างนี้ก่อนนะครับ โอเคก็พอประมาณนะ อันนี้ เอาสักชิ้นแล้วกันนะครับ ขออีกสักชิ้นแล้วกันเนาะ นี่โอเคแค่นี้ก็พอครับ อันนี้ก็เหลือเก็บไว้ มาทำกินถ่ายคลิปเยอะมากไม่ได้ครับ เดี๋ยวเกิดคุณอาเข้ามาดูเดี๋ยว คุณอาจะว่า เอาแค่พอประมาณ โอเค แล้วก็ชิ้นๆอย่างเงี้ย เราก็มาตัด ให้มันเล็กลงครับเพราะว่าอย่างเงี้ยมันก็จะชิ้นใหญ่ไปนะครับเรากินเป็นแบบเป็นสลัดอ่ะ นะครับเราก็ตัดให้มันชิ้นเล็กลงมาหน่อยนะครับ ผมก็ตัดอย่างนี้เลยแล้วกันง่ายดี เนี่ยตัดอย่างนี้เลย โอเคแล้วก็ เราก็วางไปเลยครับด้านบนอย่างนี้ ผมว่าการทำอาหารญี่ปุ่นนะครับนอกจากอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนอกจาก หัวใจสำคัญนะครับที่วัตถุดิบจะต้องสดใหม่แล้วเนี่ยผมว่าเรื่องของการจัดจานเรื่องของการ presentation ของเชฟเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะว่าผมว่า หัวใจหลักของอาหารญี่ปุ่นเนี่ยผมว่ามี2อย่างอ่ะ1คือของสดนะครับ2คือ คุณจัดจานให้สวยนะครับ present ออกมาให้สวยให้ดีอ่ะ ผมว่ารอดแล้วนะครับโอเคละ ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียในการจัดจานยังไงออกมาให้สวยก็ จัดไปเลยครับแต่นี่คือผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเมนูเนี้ยมันทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยนะครับ โอเคมะเขือเทศนะครับผมก็จะตัด เนี่ยตัดครึ่งแล้วก็ตัดครึ่งแล้วก็ผมก็วางไปครับ เนี่ยวาง top ไปด้านบนอย่างเงี้ย ใครชอบ มากก็ใส่มากก็ได้ครับกรณีทำกินเองนะฮะแต่ถ้าทำขาย ก็ต้องไปดูต้นทุนนะครับ ไปดู ราคาที่คุณขายเอาเองนะ อันนี้ผมทำให้ดูนะครับก็คือผมทำกินเองแหละ ผมก็เลยอาจจะใส่เยอะหน่อยนะครับจริงๆมันพอชั่นมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ที่เราทำขายนะครับจริงๆเมนูนี้เราขายลูกค้าเนี่ยก็ ไม่ถึงครึ่งของจานนี้ด้วยซ้ำแต่วันนี้ผมรู้สึกหิวเป็นพิเศษครับเพราะว่า จริงๆอะผมไม่กินดึกแล้วนะผมหยุดทานดึกๆไป2 เดือนแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้พอดีใช้พลังงานไปเยอะครับก็เลยหิว นะครับ แล้วก็ผมก็เลยมาหาอะไรทำกินเนี่ย แล้วมันเป็นสลัดนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้อ้วนหรอกนะครับ อย่างนี้โอเคกินได้ โอเค แล้วก็ผมก็จะ ราด กิมจิซอสลงไปนะครับ นี่เราจะทานกับกิมจิซอส ผมก็จะราดเลย นี่ เอาให้ฉ่ำๆหน่อยฮะ นี่ให้ฉ่ำๆหน่อย แล้วก็โรย อันนี้ลงไปหน่อย มาสโกะนะครับ โปะเข้าไปปุ๊บ โรยงาเข้าไปปุ๊บ นี่ หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งครับ scallion ต้นหอมซอยก็อาจจะโรย top ลงไปอีกสักหน่อยก็ได้นะครับ แต่พอดีผมขี้เกียจจะไปรื้อของในตู้แล้วแหละ ก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับ ก็ง่ายๆครับ เป็นอันเสร็จนะฮะสำหรับเมนู Spicy Octopus นะครับทำเห็นไหมง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ขอบอกว่าอร่อยด้วยนะ รสชาติดีนะครับ มี ประโยชน์ด้วยนะครับ ต่อสุขภาพเพราะว่ามันมีผัก สำหรับใครที่ชอบทานปลาหมึกนะ ผมก็แนะนำนะเมนูนี้นะครับ ส่วนซอสกิมจิซอสเนี่ยผมเคยแนะนำไปแล้วว่า มันมีส่วนผสมอะไรบ้าง ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะครับ คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยมีแนะนำเอาไว้อยู่นะครับ คลิปที่ผมมาแนะนำการทำ Spicy Crunchy Tuna Roll ครับ ผมมีบอกอยู่นะว่ากิมจิซอสเนี่ยเราผสมอะไรบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวไว้คราวหน้าเนี่ยผมก็จะมาตีซอสให้ดูอยู่นะครับ มันก็ไม่ยากหรอก ก็แค่เอาส่วนผสมมาเทรวมกันนะครับ แล้วก็ตีคนให้มันเข้ากันแค่นั้นก็เสร็จแล้วแหละ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้เองนะครับ ง่ายๆ ก็เพื่อนๆลองไปทำกันดูแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ เช่นเคยนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปวิดีโอนะครับ ในการทำช่อง Dollar Boyz Thailand นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามนะครับ ที่กด Subscribe นะครับ ที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับที่ให้ความสนใจนะครับ เนื้อหาแล้วก็คลิปวิดีโอที่ผมทำลงในช่องนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ฝากเรื่องการออกกำลังกายนะ ผมว่าการออกกำลังกายเนี่ยสำคัญมากนะครับ เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผมว่าสุขภาพเนี่ยสำคัญมากในการใช้ชีวิตนะครับ ในการดำรงชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับ ผมว่า เพื่อนๆก็น่าจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ สามารถต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรต่างๆได้นะครับ ถ้าสุขภาพดีนะครับ สุขภาพกายดี แล้วก็ขอให้ทำสุขภาพจิตให้ดีด้วยนะครับ อาจจะดียากนิดนึงในสังคมปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าปัญหามันเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับ ผมอยู่อเมริกา ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับสำหรับประเทศนี้ คนเพื่อนๆที่อยู่ที่เมืองไทยก็มีปัญหาอย่างที่ พวกเราก็รู้กันดีนะครับ ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ ก็ขอให้ทุกคน ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ แล้วก็ อยากจะขอให้คนไทยทุกคนเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างปรองดองนะครับ ประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้มนะครับ ผมภูมิใจกับสิ่งนี้มากๆเลยนะ ก็เลยอยากจะฝากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกัน รักษาตรงนี้เอาไว้นะครับ คือคิด แตกต่างได้นะครับ เราคิดแตกต่างได้แต่ละคนเนี่ยคิด หรือว่ารู้สึกอะไรไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่ว่าขอให้ทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะคุยกันได้นะครับ แล้วก็ พบกันครึ่งทางนะครับ มีอะไรเราก็คุยกันนะครับ รักษาน้ำใจกันนะครับยังไงก็คนไทยด้วยกันนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีโอกาสได้เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ คนไทยนะครับรักกันไว้นะครับ ขอให้สมัครสมานสามัคคีนะครับ อย่าแตกแยกนะครับ คนไทยด้วยกันนะครับ เราอยู่ประเทศเดียวกันนะครับ ผมตอนนี้เนี่ยถึงแม้จะไม่ได้อยู่เมืองไทยนะครับ แต่ผมก็คิดถึงเมืองไทยมากๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันหนึ่งผมก็ จะต้องกลับไปเยี่ยม นะครับ ประเทศไทยกลับไปเยี่ยมครอบครัว โอเค ก็ขอฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมโจ้นะครับ ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ พบกันได้ใหม่นะครับ ในช่อง Dollar Boyz Thailand วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ